สดชื่น อร่อย นี่เลยบ่ายๆนะคะแม่ๆเปิดตู้เย็นแล้วก็หยิบน้ำมะกรูดออกมาเลยนะคะ ตัวนี้น้ำมะกรูดครูก้อย 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรงดื่มง่ายเข้มข้น เพื่อคนเตรียมตั้งครรภ์วิธีการนะคะ ตบก้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อให้เกิดแรงดันค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะครูก้อยผสมน้ำผึ้งชันโรงนะคะ มันจะมีโปรไบโอติกตามธรรมชาตินะคะ ที่เกิดแรงดันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสร้างความสมดุลให้กับมดลูกและก็ลำไส้ของเรานะคะแทนต้องตบก้นมันก่อนนะคะแม่นี่เลย น้ำมะกรูดครูก้อยใช้จากผลสดนะคะ 70% ไม่ได้ใช้หัวเชื้อนะคะ ไม่เติมน้ำตาลนะคะ ไม่มีสารกันบูดนะคะ แล้วก็ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นใดๆนะคะ สูตรนี้อร่อยดื่มง่าย หลายคนติดใจนะคะ เป็นสูตรที่สำหรับสตรีที่วางแผนตั้งครรภ์นะคะ โดยที่ต้องการบำรุงเลือดนะคะ บำรุงมดลูก บำรุงรังไข่นะคะ ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ประจำเดือนเราก็จะได้มาปกตินะคะ วงการการตกไข่ก็จะได้ดีขึ้นนะคะ สูตรนี้เลย นี่เห็นไหมพอมันมีแรงดันก็จะเปิดง่าย นี่ค่ะสี นะคะ ผสมน้ำผึ้งชันโรงสีจะเป็นแบบนี้ น้ำผึ้งชันโรงก็จะอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แถมยังมีกรดฟีนอลิก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงกว่าน้ำผึ้งทั่วไป 5-10 เท่า ขอดื่มก่อนนะคะ เพื่อความชื่นใจ ช่วงนี้ครูก้อยเตรียมผนังมดลูกอยู่ค่ะ เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกดีๆนะคะ สดชื่น อร่อย หมด บ๊ายบาย